45 พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โลกสามประเภท ได้มีกล่าวถึงในวรรณคดีภาษาไทยเรื่อง ไตรภูมิไตรภพหรือไตรโลก ไตรภูมิได้แก่ กามภูมิ รูปภูมิ อรูปภูมิ ไตรภพได้แก่ กามภพ รูปภพ อรูปภพ ไตรโลกได้แก่ กามโลก รูปโลก อรูปโลก แต่เมื่อหมายเฉพาะโลกที่เป็นชั้นดีอันเรียกว่าสุคติก็จัดเป็นมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก พระพุทธเจ้าได้พระนามว่าไตรโลกนาถแปลว่าที่พึ่งของโลกสาม คำนี้ใช้เป็นพระปรมาภิไธยพระเจ้าแผ่นดินก็มี ดังเช่น สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถในสมัยกรุงศรีอยุธยา คำว่าโลกหรือภพ ใช้ในความหมายที่ยังเป็นโลกด้วยกัน ส่วนคำว่าภูมิใช้ในความหมายตั้งแต่ยังเป็นโลกจนถึงเป็นโลกุตระ ฉะนั้นภูมิจึงมีสี่ด้วยกันเพิ่มโลกุตระภูมิอีกข้อหนึ่ง คำว่าโลกภพหรือภูมินี้ พึงเข้าใจความหมายรวมๆกันก่อนว่าได้แก่ที่เป็นที่ถือปฏิสนธิคือเป็นที่เกิดของสัตว์โลกทั้งหลาย ผู้ที่มีจิตใจยังท่องเที่ยวพัวพันอยู่ในกามก็ยังเกิดในกามโลกหรือกามาวจรโลกแปลว่าโลกของผู้ที่เที่ยวคล่องอยู่ในกามจะเรียกว่ากามาวจรภูมิหรือกามาวจรภพก็ได้ ผู้ที่บำเพ็ญสมาธิจนจิตใจสงบจากกามารมณ์ บรรลุถึงรูปญาณได้ย่อมบังเกิดในรูปโลกหรือรูปาวจรโลกแปลว่าโลกของผู้ที่เที่ยวคล่องอยู่ในรูปสมาธิ ผู้ที่บำเพ็ญสมาธิละเอียดกว่านั้นจนบรรลุถึงอรูปฌานย่อมบังเกิดในอรูปโลกหรืออรูปาวจรโลกโลกของผู้ที่เที่ยวคล่องอยู่ในอรูปสมาธิ โลกเหล่านี้แบ่งไว้ตามภูมิชั้นของจิตใจ เมื่อจิตใจแยกภูมิชั้นออกไปก็เลยแยกโลกซึ่งเป็นที่อาศัยอยู่ให้ต่างกันออกไปอีกมากมายผู้อ่านหรือผู้ฟังควรทำใจไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องคติความคิดเก่าแก่เท่านั้นยังไม่ควรตั้งข้อคาดคั้นว่าจริงหรือไม่จริง เพราะไม่ใช่เป็นธรรมะซึ่งพึงพิสูจน์ได้ภายในตนเองแต่เป็นเรื่องโลกข้างนอกซึ่งบาลีหลายแห่งแสดงว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ จะกล่าวถึงกามภูมิก่อน แบ่งไว้ดังนี้คือ อบายภูมิ4มนุษย์1สวรรค์6รวมเป็น11จะกล่าวถึงมนุษย์ก่อน มนุษย์โลก โลกที่คนเราอาศัยอยู่นี้มีสัตว์เดรัจฉานอาศัยอยู่ด้วยก็จริงแต่มนุษย์เราก็เรียกยึดถือเอาว่า มนุษยโลก ถ้าจะพูดเป็นกลางๆก็ว่าโลกนี้ตามคติความคิดโบราณว่ากลมอย่างล้อรถหรือล้อเกวียนตั้งอยู่ในน้ำในอากาศและมีขอบเหล็กเป็นเหมือนกำแพงกั้นข้างนอกอยู่โดยรอบอย่างกงล้อจึงเรียกว่าจักรวาระหรือจักรวาละแปลว่าสิ่งที่มีขอบกั้นล้อมเป็นวงกลมเหมือนอย่างล้อ คำว่าจักรวาลจึงหมายถึงโลกนี้เอง คติความคิดโบราณกล่าวว่ามีจักรวาลลักษณะดังกล่าวนี้อยู่เป็นอันมากถึงแสนโกฏจักรวาลจะเรียกว่าแสนโกฏโลกก็ได้ คติดังกล่าวนี้แสดงว่าความคิดเรื่องโลกกลมได้มีมานานแล้วแต่กลมอย่างล้อรถหรือล้อเกวียนน่าจะเพราะมองด้วยตาเห็นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มีลักษณะกลมเช่นนั้น และก็จำจะต้องมีขอบกั้นข้างนอกโดยรอบไม่เช่นนั้นก็จะพังทลายลง เป็นเหตุให้เกิดคำว่าจักรวาลที่แปลว่ามีขอบกั้นเป็นวงล้อเหมือนอย่างวงเกวียน ส่วนที่ว่าตั้งอยู่ในน้ำในอากาศนั้นพิจารณาดูถึงความรู้ในปัจจุบัน ซึ่งทราบแน่แล้วว่าโลกกลมแต่ไม่ใช่อย่างล้อรถ และพื้นโลกเป็นน้ำโดยมากฉะนั้นถ้ามีใครซึ่งอยู่ในภาคพื้นส่วนใดส่วนหนึ่งของโลก ถ้าสามารถมองทะลุโลกลงไปจนถึงอีกด้านหนึ่ง คงจะพบน้ำเป็นส่วนมาก พ้นน้ำไปก็เป็นอากาศ และคติความคิดนั้นยังมีว่า เมื่อไม่มีดวงอาทิตย์ก็คงจะมีแต่ความมืดมิดทั่วไป ก็น่าจะต้องกับความรู้ในปัจจุบัน เมื่อวางรูปโลกให้กลมแบบล้อรถและมีกำแพงเหล็กเป็นขอบวงรอบอย่างกงล้อจึงเรียกว่าจักรวาลแปลสั้นว่ามีขอบกำแพงเป็นวงกลม เช่นนั้นแล้ว ก็ได้มีคติความคิดวางแผนผังโลกไว้อย่างมีระเบียบคือ ตรงใจกลางโลกมีภูเขาสูงใหญ่ชื่อว่าสุเมรุ มักเรียกในภาษาสันสกฤตหรือสุเนรุมักเรียกในภาษามคธ เหมือนอย่างเพลารถอยู่กลางล้อรถ เขาสุเมรุจึงเท่ากับเป็นเพลาโลกหรือจักรวาลนี้ เขาสุเมรุมีภูเขาแวดล้อมเป็นวงรอบอีก7ชั้น และมีมหาสมุทรคั่นอยู่ในระหว่าง7มหาสมุทร ภูเขาทั้ง7มีชื่อนับจากข้างในออกมาข้างนอกดังต่อไปนี้ 1. อัสสกนะ 2. วินตกะ 3. เนมินทร 4. ยุคันธร 5. อิสินธร 6. กรวีกะ และ 7. สุทัศนะ ชื่อเหล่านี้กล่าวเรียงลำดับตามเนมิราชชาดก ในชาดกนั้นกล่าวว่าเขาเหล่านี้สูงกว่ากันขึ้นไปโดยลำดับนับจากเขาสุทัศนะซึ่งอยู่ข้างนอกต่ำกว่าทั้งหมดจนถึงเขาอัสสกันนะซึ่งอยู่ข้างในซึ่งสูงถัดจากเขาสุเมรุรวมเรียกว่าสัตตปริพันธปันพศหรือเขาสัตตบริพันธ์ สัตตะแปลว่าเจ็ดบริพันธ์แปลว่าวงล้อม ส่วนสมุทรซึ่งคั่นอยู่ระหว่างนับจากระหว่างเขาสุเมรุเขาอัสสกันนะรวม7สมุทรเรียกว่าสีสันดรมหาสมุทรแปลว่ามหาสมุทรที่อยู่ในระหว่างซึ่งมีน้ำสุขุมละเอียดยิ่งนักถึงกับทำให้ทุกๆสิ่งแม้เบาที่สุดเช่น แววหางนกยุงเมื่อตกลงก็จมทันที คำว่าสีทะแปลว่าทำให้ทุกๆสิ่งจมลง บวกกับคำว่าอันตระแปลว่าระหว่าง หมายถึงขั้นอยู่ระหว่างภูเขาดังกล่าวจึงรวมเรียกว่าสีทันตระ ไทยเราเรียกว่าสีทันดร ส่วนในไตรภูมิพระร่วงลำดับชื่อภูเขานับจากข้างในออกไปข้างนอกแตกต่างออกไปบ้างคือ 1. ยุคันธร 2. อิสินธร 3. กรวิก 4. สุทัศนะ 5. เนมินทร 6. วินันตกะ 7. อัสสกันนะ ในคัมภีร์มหายานของทิเบต เรียงลำดับชื่อต่างออกไปอีกบ้าง และให้คำแปลดังนี้ 1. ยุคันธร หรือทรงแอก 2. อีสันธรหรือทรงคันไถ ตามเนมิราชชาดกเรียกอิสินธรแปลว่าทรงฤาษี 3. กรวีกะหรือเขียงเท้าหรือไม้จันทร์แต่ทั่วไปแปลว่านกชื่อนี้ 4. สุทัศนะ หรือมีทัศนะที่ดีคือน่าดู 5. อัศวกรณะหรือหูม้า 6. วินายกะหรือมารร้ายหรือที่ประชุม 7. เนมินทร หรือทรงวงกลมหรือกง ในอภิธานปทีปิกาเรียงลำดับดังนี้ 1. ยุคันธร 2. อิสิธร 3. กรวีกะ 4. สุทัสสะ 5. เนมินทร 6. วินตกะ 7. อสกันนะ และกล่าวว่าเขาสุเมรุนั้นเรียกห้าชื่อคือสิเนรุ เมรุ ติทิวาทาน มรุ สุเมรุ เขาสัตตบริพันธ์คือเขาบริวารของเขาสุเมรุทั้งเจ็ดถึงจะเรียกชื่อสับกันบ้างแต่ก็รวมลงว่าทั้งหมดมีเจ็ดเทือกเขา และในฉบับมหายานของทิเบตยังกล่าวถึงน้ำในสีสันดรมหาสมุทรทั้งเจ็ดพิสดารออกไปอีกว่าเป็นน้ำต่างๆกัน นับจากข้างในออกไปโดยลำดับดังนี้ 1. มหาสมุทรแห่งน้ำนมที่มีกลิ่นหอม 2. แห่งน้ำนมส้ม 3. แห่งเนย 4. แห่งน้ำโลหิตหรือน้ำอ้อย 5. แห่งน้ำยาพิษหรือเหล้า 6. แห่งน้ำจืด 7. แห่งน้ำเค็ม และกล่าวว่ามหาสมุทรเหล่านี้กว้างลึกมากและน้อยลงโดยลำดับจากข้างในออกมาข้างนอกเช่นเดียวกับเขาสตบริพันธ์ ครั้นพ้นเทือกที่เจ็ดออกมาแล้วก็เป็นมหาสมุทรน้ำเค็มที่มีเกาะใหญ่ที่เรียกว่าทวีปอยู่ในสี่ทิศทิศละหนึ่งทวีปคือ 1. ทางทิศตะวันออกมีทวีปชื่อว่าวิเทหะหรือกายใหญ่หรือเรียกว่าบุพเพวิเทหะ ฉบับทิเบตกล่าวว่ามีรูปเหมือนพระจันทร์ครึ่งซีก เป็นถิ่นผิวขาวชาวทวีปนี้มีจิตใจสงบและมีความประพฤติดีมีรูปหน้าเหมือนอย่างรูปของทวีป 2. ทางทิศใต้ มีทวีปชื่อว่าชมพู หรือชื่อต้นไม้ ดังที่เรียกว่าชมพูทวีป คัมภีร์ทิเบตเรียกชื่อว่าชมุ และกล่าวว่ามีรูปเหมือนสะบักแกะหรือสามเหลี่ยม ศูนย์กลางของทวีปนี้อยู่ที่โพธิพฤกษ์พุทธคยาเห็นได้ว่ารูปคาบสมุทรอินเดียนั่นเอง เป็นถิ่นผิวสีน้ำเงินมีความสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินมีทั้งความชั่วและความดี ชาวทวีปนี้มีรูปหน้าเป็นสามเหลี่ยมเหมือนอย่างรูปทวีป 3. ทางทิศตะวันตก มีทวีปชื่อว่าอมรโคยาน คัมภีร์ทิเบตเรียกว่าโคธัญญะหรือสมบัติแห่งโค คำว่าโคแปลว่าสัตว์ชนิดหนึ่งก็ได้แปลว่าพระอาทิตย์ก็ได้ และกล่าวว่ามีรูปเหมือนอย่างดวงอาทิตย์คือกลมเป็นถิ่นผิวสีแดงชาวทวีปนี้มีอำนาจมากชอบบริโภคเนื้อปศุสัตว์มีรูปหน้ากลมเหมือนอย่างรูปทวีป 4. ทางทิศเหนือมีทวีปชื่ออุตรกุรุ หรือชาวเมืองกุรุภาคเหนือ คัมภีร์ทิเบตกล่าวว่ามีรูปสี่เหลี่ยมเป็นถิ่นผิวสีเขียว ชาวทวีปนี้เข้มแข็ง มีเสียงดังมีรูปหน้าสี่เหลี่ยมเหมือนม้ามีต้นไม้ซึ่งอำนวยความสำเร็จสิ่งที่ต้องการเป็นที่อยู่อาศัย ทวีปใหญ่ทั้งสี่นี้ คัมภีร์ทิเบตกล่าวว่ามีทวีปน้อยเป็นบริวารทวีปละสองตั้งอยู่สองข้างของทวีปใหญ่รวมเป็น12ทวีป ส่วนในไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่ามีทวีปเล็กๆเป็นบริวารมากนับรวมถึง 2,000 และได้กล่าวรูปหน้าของชาวทวีปทั้งสี่นี้ว่า คนในชมพูทวีปหน้าดังดุมเกวียน คนในบุพวิเทหะหน้าดังเดือนเพ็ญและกลมดังหน้าแว่น คนในอุตรกุรุหน้าเป็นสี่เหลี่ยม คนในอมรโคยานหน้าดังเดือนแรม8ค่ำ ไตรภูมิพระร่วงแต่งจากคัมภีร์ทางหินยาน หรือทักษิณนิกาย คัมภีร์ฝ่ายนี้พรรณนาอุตรกุรุทวีปได้ดีวิเศษดังที่ได้กล่าวมาแล้วโดยย่อในตอนที่ว่าด้วยผ่านยักษ์ผ่านพระ ทวีปทั้งหมดเหล่านี้ตั้งอยู่ในมหาสมุทรน้ำเค็มในสี่ทิศของเขาสัตตบริพารซึ่งมีเขาสุเมรุเป็นศูนย์กลาง ถัดจากทวีปเหล่านี้ออกไปก็ถึงที่สุดโลกโดยรอบซึ่งมีกำแพงเหล็กเป็นขอบกั้นอยู่รอบเหมือนอย่างกงแห่งล้อรวมเป็นจักรวาล โลกของเรานี้ก็เป็นจักรวาลอันหนึ่ง ในจักรวาลทั้งหลายที่มีอยู่เป็นอันมาก คัมภีร์ฝ่ายมหายานของทิเบตกล่าวไว้ว่า ทุกๆจักรวาลตั้งอยู่ในอากาศว่างเปล่า อันไม่อาจหยั่งอาศัยอยู่บนผืนลมเหมือนอย่างวัชระคือศรพระอินทร์หรืออสนีบาตรูปกากบาท แข็งทนทานเหมือนวัชระคือเพชร บนลมนั้นมีห้วงน้ำตั้งอยู่ บนห้วงน้ำมีรากฐานเป็นทองคำ โลกตั้งอยู่บนรากฐานทองคำนั้น มีเขาพระสุเมรุพุ่งขึ้นไปเป็นแกนกลาง แผนผังโลกตามความคิดเก่าของอินเดียดังที่กล่าวมานี้ ถ้าลองเขียนเป็นแผนที่ย่อดูจะเห็นว่าวางเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าดู คือจะเห็นโลกทั้งหมดเป็นรูปจักรวาลคือวงกลมชนิดมีขอบอย่างล้อรถซึ่งใหญ่โตมหึมามีเขาสุเมรุสูงใหญ่เป็นศูนย์กลางมีเขาสูงลดหลั่นลงไปล้อมเป็นบริวารอยู่อีก7ชั้นและมีมหาสมุทรคั่นอยู่ในระหว่างทุกชั้น พ้นออกไปก็เป็นมหาสมุทรมีทวีปทั้งสี่ตั้งอยู่ในสี่ทิศ ดูอย่างแผนผังเมืองที่มีระเบียบแต่อย่าเพ่งคาดคั้นเอาความจริงเพราะเป็นตำราภูมิศาสตร์โลกในสมัยหลายพันปีมาแล้ว ทวีปทั้งสี่นั้น ชมพูทวีปก็คือโลกในความจริง ของผู้เป็นต้นคติความคิดเรื่องนี้โดยเฉพาะก็คืออินเดียเอง ส่วนอีก3ทวีปแม้จะกล่าวว่ามีอยู่ในจักรวาลนี้แต่ก็น่าจะเป็นโลกในความคิดนึกในใจหรือกำหนดเอาด้วยภาพทางใจซึ่งจะปรากฏขึ้นด้วยเหตุไรก็ตาม เพราะในสมัยโบราณนานไกลน่าจะไปเที่ยวสำรวจให้รอบโลกได้ยาก แต่เมื่อกำหนดลงเป็นแน่ว่ามีทวีปในสี่ทิศ ทวีปในทิศที่ตนอาศัยอยู่ก็ได้เห็นอยู่แน่แล้วจึงต้องค้นคิดหาทวีปในอีก3ทิศตั้งเขาสุเมรุเป็นศูนย์กลาง แต่มีบุคคลบางพวกในปัจจุบันแสดงความเห็นว่าอีก3ทวีปนั้นไม่ได้ตั้งอยู่ในโลกนี้แต่ในคัมภีร์ที่กล่าวถึงทวีปเหล่านี้ได้กล่าวว่ามีอยู่ในจักรวาลนี้นั่นแหละ พิเคราะห์ดูตามแผนผังโลกของท่านก็จะต้องมี ไม่เช่นนั้นก็ขาดไป3ทิศ และยังได้แสดงเวลาของดวงอาทิตย์ไว้ว่า เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นในชมพูทวีปนี้เป็นเวลาเที่ยงวันในบุพวิเทหะ เป็นเวลาอาทิตย์ตกในอุตรกุรุเป็นเวลาเที่ยงคืนในอมรโคยาน เวลาอาทิตย์ขึ้นในบุพวิเทหะเป็นเวลาเที่ยงวันในอุตรกุรุ เป็นเวลาอาทิตย์ตกในอมรโคยานเป็นเวลาเที่ยงคืนในชมพูทวีป เวลาอาทิตย์ขึ้นในอุตรกุรุเป็นเวลาเที่ยงวันในอมรโคยาน เป็นเวลาอาทิตย์ตกในชมพูทวีปเป็นเวลาเที่ยงคืนในบุพวิเทหะ เวลาอาทิตย์ขึ้นในอมรโคยานเป็นเวลาเที่ยงวันในชมพูทวีปเป็นเวลาอาทิตย์ตกในบุพวิเทหะเป็นเวลาเที่ยงคืนในอุตรกุรุ ตามคติความคิดนี้ดวงอาทิตย์เดินโคจรไปตามวงกลมของจักรวาลผ่านทวีปทั้งสี่ ได้ขอให้ผู้ทรงภูมิรู้ในปัจจุบัน ช่วยค้นเวลาเทียบเคียงดูว่า เวลา 6 นาฬิกาที่อินเดียอันเป็นชมพูทวีปในเวลานั้นโดยเฉพาะที่พาราณสีซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งพุทธคยาจะเป็นเวลาเที่ยงวันเป็นต้นที่ประเทศไหนบ้าง ท่านผู้นั้นได้จดให้ดังต่อไปนี้ เวลา 6 นาฬิกาพาราณสีลัติจูด 26 องศาเหนือลองติจูด 83 องศาตะวันออก เวลา 12 นาฬิกานิวซีแลนด์ลัติจูด 26 องศาเหนือลองจิจูด 173 องศาตะวันออก เวลา 18 นาฬิกา นิวออร์ลีนส์ชิคาโก ลัติจูด 26 องศาเหนือลองจิจูด 97 องศาตะวันตก เวลา 24 นาฬิกา อังกฤษ ลัติจูด 26 องศาเหนือลองจิจูด 7 องศาตะวันตก ตามที่เทียบกันนี้ ชมพูทวีปอยู่ที่อินเดียบุพวิเทหะอยู่ที่แถบนิวซีแลนด์ อุตรกุรุอยู่ที่แถบนิวออร์ลีนส์ชิคาโก นับกว้างๆว่าอเมริกา อมรโคยานอยู่ที่แถบอังกฤษนับกว้างๆว่ายุโรป แต่ตามคติความคิดเรื่องสี่ทวีปน่าจะมิได้มุ่งหมายถึงประเทศปัจจุบันเหล่านี้เพราะมีแนวความคิดเรื่องโลกกลมคนละอย่าง ทั้งพรรณนาถึงลักษณะภูมิประเทศและบุคคลคล้ายกับเรื่องในนิยายหรือจะเป็นอย่างเดียวกันแต่มองคนละทัศนะ เหมือนอย่างดวงอาทิตย์โคจรกับดวงอาทิตย์อยู่กับที่ใช้อันไหนเป็นเกณฑ์คำนวณเวลาก็ได้ผลอย่างเดียวกัน แต่เมื่อแสดงเวลาอาทิตย์โคจรผ่านทวีปทั้งสี่ไว้ด้วยจึงลองค้นหาดูก็ได้พบประเทศต่างๆดังกล่าวนั้น เรื่องจักรวาลโลกตามคติความคิดที่เล่ามานี้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่พุทธศาสตร์แต่เป็นภูมิศาสตร์เก่าจะเป็นเพราะมีผู้เชื่อถืออยู่มากจึงติดเข้ามาในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาด้วย คัมภีร์ชั้นหลังยิ่งแสดงวิจิตรพิสดารมาก ถ้าพุทธศาสตร์จะมุ่งแสดงอย่างนี้ก็กลายเป็นภูมิศาสตร์ไป และท่านผู้แสดงก็จะกลายเป็นอาจารย์ภูมิศาสตร์ในยุคหนึ่ง มิใช่เป็นศาสดาผู้ประกาศศาสนาที่เป็นสัจธรรมอยู่ทุกยุคสมัย ด้วยเหตุผลที่เป็นสามัญสำนึกเพียงเท่านี้ไม่ต้องอ้างหลักฐานธรรมะในพระพุทธศาสนาก็เพียงพอที่จะกล่าวได้ว่าไม่ใช่พระพุทธศาสนา ได้มีผู้แสดงประกาศลัทธิศาสนามากด้วยกัน ทั้งที่เกิดก่อนทั้งที่เกิดหลังพระพุทธศาสนา ชอบแสดงตนเป็นอาจารย์ภูมิศาสตร์แม้ผู้อธิบายพระพุทธศาสนาต่อๆมาคือพระอาจารย์ยุคต่างๆก็เช่นเดียวกัน แม้จะเป็นมูลฐานของปัจจุบันแต่ก็ก้าวมาไม่ถึงยุคปัจจุบัน จึงกลายเป็นเรื่องล้าหลังเป็นนิยายหรือวรรณคดีโบราณไปแต่ก็เป็นเรื่องน่ารู้อยู่เพราะจะได้ทราบคติความคิดในชั้นเดิม เมื่ออ่านคัมภีร์หรือหนังสือวรรณคดีทางศาสนาเก่าๆก็จะพอเข้าใจและมองเห็นภูมิประเทศตามคติความคิดนี้ได้โดยตลอด โปรดติดตามรับฟัง 45 พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ใหม่ในตอนต่อไป